สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี พระประจำวันเกิดคือพระปางสมาธิ เมตตามหานิยม มีความเจริญรุ่งเรือง มีปัญญา มีความเฉลียวฉลาด พระรหัสปางสมาธิ ได้แก่ปางตรัสรู้ พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทประทับนั่ง ขัดสมาธิพระหัตถ์ทั้งสองข้างวางหงายซ้อนกันบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย พระชง ขวาทับพระชงซ้าย บทสวดประจำวันพฤหัส ให้ต้องนะโมสามจบ แล้วตามด้วยพระสัมสัมวิสะเทพะ สิบเก้าจบ นี่คือบทสวด พระประจำวันพฤหัส ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษ ควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะ เพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไร สีอะไรเหมาะกับเรา สีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดี เราควรละเว้นไว้นะคะอ่ะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสช่วงอายุ สิบสี่ปี สิบเก้าปี ยี่สิบสามปี ยี่สิบแปดปี สามสิบสอง สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบหก ห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า หกสิบสี่ หกสิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ปี ปีนี้สีมงคลของท่าน ใส่แล้วเป็นเดช เดชหมายถึงว่ามีชื่อเสียง อำนาจวาสนา มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า มีความน่าเชื่อถือ ให้ใส่สีฟ้าไป จะไปคุยในเรื่องของความเจริญ ทรัพย์สมบัติ ความกำไร ความหวัง ความร่ำรวย ความสำเร็จ สิ่งมงคล สิ่งดีๆ สิริมงคล ความสมบูรณ์ ให้ใส่สีแดงไป จะไปคุยในเรื่องของหลักทรัพย์ ถิ่นฐาน บ้านช่อง เลือกสวนไร่นา มรดก ให้ใส่สีเหลืองไป จะไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ตำแหน่งหน้าที่และการงาน ให้ใส่สีเขียวไป สีที่ไม่ดีเลยสำหรับเจ้าชะตาปีนี้คือสีม่วง นะคะ นั่นหมายถึงว่าดาวเสาร์จะเป็นกาลิกินีในดวงชะตาของปีนั้น เขาบอกว่าคนที่เคยมีความสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ก็จะเป็นคนที่โกรธง่าย ไวต่อความรู้สึก รู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นนะ เศร้าหมอง เก็บตัว เบื่อกับการเข้าสังคม จะเสริมบุญชะตาด้วยอะไรดี เขาบอกว่าด้วยอาหารรสขม หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับบำรุงสถานที่สงฆ์หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการบำรุงพระพุทธศาสนา ตักบาตรด้วยอะไรดี เขาบอกว่าทำบุญด้วยมะพร้าวอ่อน ถวายผ้าไตรจีวร สวดมนต์นั่งสมาธิ ทุกวันพฤหัสถือศีลกินเจ หรือปล่อยเต่า สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ